ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นะครับนำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับรวมด้วยท่าน อดีตประธานอดีตประธานสภาเขตจอมทองสามสมัยนะครับท่านจิรเศรษฐ์วัฒนมงคลนะครับหรือว่าพี่นิ่มโกวองของพวกเรานะครับวันนี้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งแปดสองสอง นะครับเป็นเคสของยายประยงนะครับสังสินประเวศอายุ เจ็ดสิบห้า ปี นะครับผมอาการป่วยของท่านก็เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงโดยหลักๆนะครับแล้วก็มีเบาหวานความดันนะครับก็หลายโรครุมเร้านะครับตอนนี้ก็ร้องขอเป็นแพมเพิร์สไซส์ เอ็กซ์ แอล แบบสวมมาแล้วนี้พี่นิ่มก็ได้นำแพมเพิร์สนี้มาให้นะครับพี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับ
ผมก็มีความยินดีวันนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมเยียนคุณยายนะครับ ก็ได้นำแพมเพิร์สมามอบให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ผู้ป่วยแล้วก็ผู้ดูแลผู้ป่วยนะครับ ก็จะทุ่นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนไปได้ก็ไม่มากก็น้อยครับผม
ครับก็มีพี่สุนะครับเป็นลูกสะใภ้นะครับเป็นคนดูแลคุณยายครับพี่สุครับแพมเพิร์สนี้มีความจำเป็นยังไงบ้างครับพี่
อ๋อ ก็คือ
แป๊บนึงก็แป๊บนึง
ของของแม่ใช้ทุกวันนะคะ
ครับเป็นสิ่งของที่ต้องใช้
ทุกวันวันละหลายใช่ค่ะเป็นเป็นของใช้ที่จำเป็นจะต้องใช้ในทุกๆวันอยู่แล้ว
ครับตอนนี้ก็ดูแลกันสองคน
อ่าดูแลกันมีหลายคนค่ะ
เรามีหลายคนดูแลช่วยกันดูแล
ค่ะมีลูกสาวด้วยแล้วก็ลูกชาย
วันนี้ก็ได้การประสานงานจากพี่โต้งนะครับพี่โต้งก็เป็นสะพานบุญมาให้วันนี้ครับพี่โต้งกล่าวหน่อยพี่
ครับก็ขอขอบคุณทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริจาคทรัพย์หรือว่าจะเป็นสิ่งของนะฮะที่มาช่วยเหลือผู้ป่วยนะครับช่วยเหลือคุณยายนะฮะก็ขอขอบคุณแล้วก็แฟนเพจทุกท่านเลยนะครับ ขอขอบคุณพี่นิ่มนะครับ ท่านสขจิรเสกวัฒนมงคลนะครับ ที่ ยังห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ ชาวตลาดพลูธนบุรีบ้านเรานะครับ ก็ขอให้ทุกๆท่านเลยครับ ประสบความสำเร็จมีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ